สวัสดีครับ กับผมนายทรงกฤต กาลรักษ์นะครับ จะมารายงานผลการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 นะครับ ของโรงเรียนบ้านคลองลอยนะฮะ ในการจัดกิจกรรมนะครับ การเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านคลองลอยนั้น จะใช้แบบผสมผสานนะครับ มีทั้งแบบเรียนออนไลน์นะครับ แบบเรียน on hand on demand นะครับ ซึ่งความถนัดของครูแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันนะครับ บริบทของโรงเรียนแล้วก็สภาพของนักเรียนก็แตกต่างกันไปนะฮะ ในส่วนของนักเรียนที่สามารถเรียนออนไลน์ได้ เราก็จะจัดการเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนของนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องระบบสัญญาณนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีก็จะให้เรียนแบบ on demand นะครับกับ on hand นะฮะ แล้วก็เอาใบงานมาส่งหรือว่าถ่ายภาพมาส่งครูที่โรงเรียนนะครับ มาดูนะครับตัวอย่างตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะฮะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับสวัสดีนะครับเด็กๆชั้นป ห้า นะ เดี๋ยวครูจะมานะครับเช็คชื่อกันก่อนนะครับ เริ่มจากการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพเช็คชื่อเป็นที่ระลึกในการเรียนของเรานะครับ เอามาใกล้ๆกล้องหน่อยลูกเร็ว ยิ้มสวยๆ ยิ้มหล่อๆ เอาหนึ่งสองสามโอเค เรามาดูนะครับข้อดีของการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะฮะในการสอนออนไลน์ของโรงเรียนบ้านคลองลอยกันนะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับรู้จักกันง่ายๆก็คือแชท ไลน์ นะครับนักเรียนทุกคนจะมีโปรแกรม ไลน์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับนักเรียนจะมีความคุ้นชินกับโปรแกรม ไลน์ มากที่สุดนะฮะ คุณครูก็เลยจัดการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม ไลน์ นะครับโปรแกรม ไลน์ นะครับ แล้วให้มีการ add กลุ่มนะครับ add เป็นกลุ่มของแต่ของครูแต่ละท่านแล้วก็มีการสนทนานะครับมีการสอนออนไลน์มีการส่งคลิปวิดีโอแล้วก็มีการส่งใบงานนะครับครูก็จะตรวจใบงานแล้วก็ส่งกลับไปนะครับตรงไหนแก้ไขตรงไหนมีการปรับปรุงนะครับ คือข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์ว่ายังไงเอ่ยข้อที่สองโจทย์ว่ายังไง
สิบหารสอง เศษสี่ส่วนห้าครับ
สิบหารสองเศษสี่ส่วนห้านะครับ อ้าวนักเรียนนะครับ เมื่อครั้งก่อนเมื่อครั้งก่อนครูบอกว่าให้ไปค้นหานะครับ ให้ไปค้นหามาล่วงหน้าเกี่ยวกับแคว้นโบราณในดินแดนไทยว่ามีกี่แคว้นนะครับไหนใครที่ไปค้นหามาแล้วนะครับตอบครูซิว่ามีทั้งหมดกี่แคว้น
เจ็ดแคว้นครับ
เจ็ดแคว้นค่ะ
ค่ะ
เจ็ดแคว้นค่ะ
อ่ามี อ่าเรามาดูนะครับเรามาดูว่าเจ็ดแคว้นนี้มีแคว้นอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านคลองลอย จะมาพูดถึงการเรียนการสอนของคณะครู คุณครูสอนได้ดี สอนให้เด็กเข้าใจง่าย สอนสนุกไม่เครียด ความเอ่อความเข้าใจของเด็กๆมีความเข้าใจค่อนข้างดี เด็กมีความสนใจที่จะเข้าเรียน การพูดจาของคุณครู ไม่ตะคอกติดการติดตามงานเด็กดีมากๆ ในฐานะผู้ปกครองดิฉันมีความพอใจในการเรียนการสอนของครูมาก
การเรียนการสอนออนไลน์ คณะครูทุกท่าน สอนได้ดีมากเด็กๆเข้าใจง่าย คณะครูทุกท่านใจเย็น พูดจาได้ไพเราะน่าฟัง คอยใส่ใจดูแลนักเรียนทุกคน ผมในฐานะโรงในฐานะผู้ปกครองโรงเรียนบ้านคลองลอย ขอขอบพระคุณทุกคุณครูทุกทุกท่านที่รักและก็คอยเอาใส่ใจดูแลนักเรียนทุกคนครับ
ครูสอนความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หลาย ๆ อย่างครับ
รู้สึกว่าได้ความรู้มากขึ้น มีความสนุกสนาน
หนูรู้สึกมีความสุขมากได้ได้ความรู้มากมาย ได้สนุกสนานถึงแม้ เราไม่ได้ไปเรียนในโรงเรียนแต่เราก็มีความรู้ทางผ่านโทรศัพท์ได้ ขอบคุณค่ะ
ผมได้เรียนคณิตกับครูทรงกฤต กาลรักษ์ ผมได้มีความสุขมากได้ได้ความรู้